นี่ที่ปัดน้ำฝนนี่ ไม่ขึ้นนะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ อาจจะเป็นสาเหตุ สัญลักษณ์เครื่องยนต์ขึ้นเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนูกัดสายไฟ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ นี่ นะครับได้ยินแต่เสียงมอเตอร์นะครับ นานแล้วครับ เกือบเป็นปีแล้วไม่ได้ทำไม่ใช่กัด ยับแล้วหรือไงเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ให้ช่างดูจะถอดดูเองนะครับ นี่ครับเจอแล้วรังหนูเห็นไหม นะครับ นี่มองเห็นชัดๆเลยนี่ นี่เห็นไหมนะครับ เนี่ยครับ อยู่ข้างในเนี่ย นะครับจะกัดอะไรเขาไม่รู้นะครับ เดี๋ยวถอดดูนะครับ นี่มันจะเป็น ล็อกตรงนี้นะครับนี่ล็อกนิดนึงเนี่ย ล็อกเข้าไปในนี้นะครับ ต้องงัดออกงัดให้มันเฉียงแบบนี้นะครับ เนี่ยล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะงัดออก ต้องใช้สองมือนะครับ เนี่ยต้องใช้สองมือดันลงข้างล่าง นะครับก็งัดขึ้นนะครับ ต้องใช้สองมือถ่ายกล้องมือหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ งัดออกนะครับเนี่ยล็อกเห็นไหมล็อกมา ล็อกเข้าไปในส่วนนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ ใช้กาวติดหน่อย นี่ก็จะแงะตรงนี้ออกนะครับ นี่ เห็นไหม แต่สวมก็สวมเงี้ย เนี่ยนะครับแล้วก็เห็นน็อตขันน็อตออกนะครับ ใช้ประแจเบอร์14ขันออกนะครับเนี่ย นี่ นี่ออกแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ นี่ก็ยกขึ้นเลยนะครับ ยกขึ้นปุ๊บ นี่ยกออก นะครับนี่เห็นไหม นี่ดูขี้ เสวะนะครับ ทำความสะอาด นะครับ นี่ขันไม่ออกนะครับ ก็ใช้ แรงไม่ถึงก็ใช้ เขาบอกอะไรก็ได้นะ นี่เห็นไหม แต่ต้องระวังนะครับ นี่ออกแล้ว นะครับ ยกออก นะครับ แล้วเอายางออกนะครับนี่เอายางออก นะครับ นี่ยางนี่ นี่เอายางออกก่อน นะครับดึงดีๆเดี๋ยวจะขาด นะครับ นี่ ดึงนี้ ดึงนี้นะครับนี่ดึง นะ ดึงนี้ นะครับดึงออกเรื่อยๆนะครับ ก็ดึงจนสุด นี่ ถอด ยางออกแล้วนะครับแล้วก็เหลือที่นี้นะครับ จะใช้คีมบีบออกนะครับเนี่ยคีมนี้บีบตรงนี้ นะครับบีบข้างล่างเนี่ยนะครับบีบ ให้มันเล็กลงแล้วก็ดึงออกนะครับ เดี๋ยวจะบีบให้ดู นี่การบีบน็อตก็จะบีบด้าน นี้น็อตเขาเรียกไม่ใช่น็อต หมุด นี่ นี่โอ้เด้งออกเลยหายเลย นะครับ นี่ นะครับ บีบให้ตรงนะครับ นี่ บีบอย่างเงี้ยนะครับ
อุ้ย อุ้ย
สกปรกเลย โอ้กัดนี่ขาดนี่ขาด
เออ
ขาดนี่ เจ็บใจเลย
โอ้ย
แตะก่อน แตะติด นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม โอ้ย เนี่ยเห็นไหม หนูอย่างดีเลยครับ หนู นี่ชูดู
โอ้ย ดูกัด
เนี่ย สายขาดไม่ต้องเปลี่ยนหมดครับเนี่ย
มาดู
ต้องเปลี่ยนหมดเลยครับ อันนี้ก็สกปรกเลยนะครับ นี่ นี่ด้านนู้น ขี้ราดขี้เลียเลย นี่ครับ โอ้ เป็นน้ำอะไรเนี่ย น้ำแอลกอฮอล์อะไรนึก โอ้ สุดยอดไหมล่ะนะครับ นี่ผลของคุณหนู นี่ครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ โอ้ย สายไฟขาดหมดเลย ต้องพึ่งช่างเนี่ย ตาย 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 เพราะงั้นเหยียบรถไม่ถึง 100 นะครับนี่ โอ้ย ตาย ตาย สายไฟขาดหมดอะ โอ้ย ตาย ตาย โอ้ย ตาย ตาย สายไฟขาดหมดเลยพี่น้องเลย โอ้ย ทำไงดีเนี่ย โอ้ ทุกเส้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้น โอ้ ต้องพึ่งช่างอีกแล้ว โอ้ย ตาย นี่ดูพี่น้องเลย ดูผลงานเขาคุณหนูนะ นี่ โอ้ย เป็นสนิมหมด โอ้ย ตาย โอ้ย เนี่ย กัดจนจ้ำ จักอีต่อได้ไงพี่น้องเอ้ย นี่ดูว่าจ้ำเลยกัด โอ้ น่าจะเผื่อกันต่อบ้างนะครับ สุดยอด สุดยอดคุณหนูเนี่ย เอ้ย จ้ำเลย เนี่ยกัดจ้ำนะใครจะต่อได้พี่น้อง ต้องหาบัตรกีบัตรกีก็เสียอีก ผมมันงานหนักอีก
โอ้โหเขาไปกัดทางนี้
นี่หลุดเป็น
แล้วแถมอันนี้ยังกัดมุนมาอีกเนาะ
หลุดเป็นสนิมหมดเลยครับกัดทุก
สายน้ำ สายน้ำก็กัดหมดเนาะ
เนี่ยกัดทุกอย่างครับ เนี่ยถ้าให้เขาไปได้ป้องกันนะครับ เนี่ยจะไปกัดอะไรบ้างเนี่ยรถเหยียบไม่ถึงรอยเนี่ย